ประกันสุขภาพเหมาจ่ายของ FWD เรานะคะ มีตั้งแต่แผน หนึ่ง ล้านจนถึง หนึ่งร้อย ล้านบาทเลยนะคะ ก็ง่ายๆค่ะของเราจำอยู่สองแค่ สอง เรื่องคือ fix อยู่แค่ สอง เรื่องคือค่าห้องค่าอาหารกับค่าผู้ป่วยนอกนะคะ นอกนั้นคือเหมาจ่าย pure ๆเลยคำว่าเหมาเหมาจ่าย pure ๆคือตามวงเงินที่ลูกค้าซื้อเลยเหมือนคือลูกค้ามีบัตรเครดิตใบหนึ่งในวงเงิน หนึ่ง ล้าน สาม ล้าน หก ล้านนี่ค่ะก็อยู่ที่ลูกค้าเลือกแผนเลยนะคะ แต่ความว่าที่เป็นเหมาจ่าย pure ๆของเราเนี่ยคือไม่จุกจิกคือว่าไม่ว่าจะเป็นค่าอุบัติเหตุ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะก็อยู่อยู่ในวงเงินเหมาจ่าย ค่าผ่าตัดเล็กผ่าตัดใหญ่ ผ่าตัดแล้วกลับบ้านนะคะก็อยู่อยู่ในวงเงินเหมาจ่าย ค่ารักษามะเร็งนะคะ ค่า รักษามะเร็งที่มันมีราคาแพงอย่างเช่นมะเร็งพุ่งเป้าค่ะ Target Therapy ก็อยู่ในวงเงินเหมาจ่ายเหมือนกันนะคะ ค่าล้างไตอะไรพวกนี้ค่ะ ไม่ต้องซีเรียสค่ะอยู่ในวงเงินเหมาจ่าย แต่จะ fix ที่เรียกบอก fix อยู่แค่ สอง เรื่องคือค่าห้องค่าอาหารกับค่า โอ พี ดี อย่างเช่นแผน หนึ่ง ล้านนะคะ ค่าห้องค่าอาหารอยู่ที่ สองพัน สองพันห้าร้อย บาทนะคะต่อวันของเราให้สูงสุดถึง สามร้อยหกสิบห้า วันเลยนะคะ แล้วก็ โอ พี ดี ผู้ป่วยนอกอยู่ที่ สามพัน บาทนะคะ อ่าถ้าเป็นแผนเหมาจ่าย สาม ล้านเนี่ยค่าห้องค่าอาหารอยู่ที่ สี่พัน บาท แล้วก็ โอ พี ดี อยู่ที่ ห้าพัน นะคะถ้าเป็นแผน หก ล้านนะคะค่าห้องค่าอาหารอยู่ที่ หกพัน บาท แล้วก็ โอ พี ดี อยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาทนะคะแล้วก็มีตรวจพบตรวจเจอ สามโรคร้ายแรงให้เงินก้อนอีก ห้าหมื่น บาท ใน detail พวกนี้มาคุยกับพี่เล็กอีกทีนึงนะคะคราวนี้พี่เล็กอยากจะบอกว่าประกันสุขภาพของ FWD เราค่ะมี สอง แผนค่ะสองแบบ คือแบบที่เน้นความคุ้มครองชีวิตสูงๆแล้วก็เสริมด้วยตัวโรคร้ายแรงคุ้มครองโรคร้ายแรงเข้าไป เสริมด้วยตัวประกันสุขภาพเข้าไป เสริมด้วยตัวชดเชยรายได้เนี่ยพี่เล็กก็สามารถออกแบบได้ เช็คเบี้ยวางแผนกับพี่เล็กได้ค่ะ กับอีกแบบหนึ่งเป็นแบบคือเน้นความ คุ้มครองค่ารักษาพยาบาลอย่างเดียวเลย แต่ไม่เน้นความคุ้มครองชีวิตอ่ะตัวนี้จะทำให้เบี้ยมันจะราคาลงมาเยอะค่ะแล้วก็ทำให้จับต้องได้นะคะเพราะว่าลูกค้าไม่ได้เน้นความคุ้มครองชีวิตเน้นค่ารักษาพยาบาลอย่างเดียวอย่างเงี้ยค่ะเข้ามาคุยกับพี่เล็กนะคะทักพี่เล็กมาได้เช็คเบี้ยได้วางแผนได้นะคะคุยกันนะคะยินดีให้บริการค่ะ